ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup นะคะ วันนี้นะคะตามหัวข้อคลิปเลยเราจะพาไปกินส้มตำที่บอกเลยว่าเด็ดมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยนิ้งอยู่ในจังหวัดพิจิตรนะคะ ซึ่งร้านที่นิ้งจะมากินเนี่ยอยู่ในตัวเมืองพิจิตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่บอกว่าเด็ดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า signature ของร้านมากเขาเรียกว่าตำหลวงพระบางนะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยส่วนมากจะมีอยู่ที่ประเทศลาวจะกินกันเนาะ ซึ่งที่เนี่ยคือแบบว่าอร่อยมาก มากินที่เนี่ยแล้วแบบติดใจมาก ชื่อร้านว่าตำได้ตำดีนะคะ ที่พิจิตรเลยนี่ เด็ดมาก คือแบบว่าเส้นของเขาอ่ะจะแตกต่างจากแบบเส้นมะละกอที่เรากินทั่วไป อันนี้มันจะเป็นเส้นแบบ เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ แล่ออกมาเป็นแผ่นๆใช่
เป็นแผ่น
ดีมากทุกคน แล้วคือจานหนึ่งอ่ะ40 บาทเท่านั้น ดีมาก
ดูน้ำไม่นัวมาก
ดีมาก อร่อยมาก ต่อไปนะจ๊ะเราจะมากินตำหอยนางรมทรงเครื่องกันทุกคน ตัวใหญ่มากดูหอยดีคือแบบ
ดีไหม
ดีมาก สงสารตากล้องเลยอะ ทำได้ไหลอ่ะ ดีมาก มีหลายอย่างเลย ต่อไปนะจ๊ะเราจะมากินตำมาม่ากันแต่ว่าอันนี้จะเป็นตำมาม่าตำไทยนะจ๊ะ ดีมาก หมูยอด้วย รสชาติคือแบบว่าดีมากนัว ปกติเป็นคนที่ ไม่ค่อยกินตำไทยเท่าไหร่แต่ว่าร้านเนี้ยดีมาก อันนี้ตำป่ายั่วๆจ้ะตำป่า ดีมาก พอดูดิมาใหม่อีกแล้วอ่ะคือยังกินไม่หมดเลย น่ากินมาก ต่อไปนะคะเป็น signature ของร้านทุกคนคือแบบว่า อันนี้คือแบบทีเด็ดเลย น้องไม่ได้จะออกกล้องด้วย <laughs> นี่ทุกคนคือแบบน่ากินมาก นี่นะคะอันนี้คือแบบว่า signature ของร้านเลยโคตรทะเลทุกคนแล้วมันก็โคตรทะเลจริงๆแบบ น่ากินมาก ดีมาก นัวปลาร้าคือแบบว่าดีมาก ดูกุ้งดิทุกคน ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกอะใหญ่มาก มาค่ะ ดีมาก มีหอยนางรมด้วยนะอันนี้ ดูหอยนางรมเขาดิ
หนักมากเลยอะ จับแล้วก็แตกไปหมดเลย ก็เนี่ยบาดมือเนี่ย ก็
ดีมาก
มาก
อร่อยไหมคะ คือแบบว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเราก็ถ่ายแบบ ให้แบบนั่งกินไม่ถนัด ดู ค่ะค่ะเอากล้องด้วยค่ะ
กระเด็นมามืออะ
โห คะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะคุณ คะยังไงคะ
เออตะวันสมัยก่อนตะวันนี่ตะวันยังมีอยู่เหรอ
อร่อยมาก ยังติดใจตำหลวงพระบางไม่เลิก
เอาจริงธรรมดามันก็ไม่เผ็ด
ดีมาก
ขนาดนี้มั้ง
มันกินแต่อาหารอิตาเลียนไง ไม่ค่อยกิน
ดีมาก ยังไงคะเอาเข้าปากเลยค่ะเอาเข้าปากเลยค่ะ
อยู่ได้
นั่นเอาไปให้เขาทำ
โอ้โห สุดยอด คำสุดท้ายแฟนหล่อ
เนี่ยพี่เองแขกเลยตั้งแต่แรก
ดีมาก ดีมากทุกคนคือแบบกินแป๊บเดียวก็คือหมดจาน เดี๋ยวคิดเงินก่อนนะจ๊ะเพราะว่าตอนเนี้ยกินแบบแตกๆกันมากดูดิ
ถ้าแม่มานี่โดนลอกหนังก่อนเลยหนังไก่
โห ทุกคนกินกันแบบดุเดือดมากนะคะโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบกินๆแบบนี้นะอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะที่พิจิตรนะคะทุกคนร้านชื่อว่าตำได้ตำดีถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากินนะจ๊ะไปละบ๊ายบาย